ทำไมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผู้รอดชีวิตผมมันค่อนข้างที่จะเกลื่อนเมืองมากเลยท่านผู้ชม ดูจาก minimap ฮะ ไอจุดเล็กๆ สีสีฟ้าจุดเล็กๆอ่ะ คือแม่งอยู่อยู่อยู่แบบอยู่ไม่ไม่อยู่ที่เดียวกันเลยอ่ะ <laughs> เออไอ้เหี้ย เริ่มแบบมั่วละ เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ ผมเห็น loot drop นะ แต่ว่า อ๋อ มันอยู่นี่ฮะ โอเค ซึ่งปืนที่ผมเอามาเนี่ยก็เป็น Assault Rifle กับเป็นอะไรนะ ปืน bullpup และ bullpup เพี้ยเลย <laughs> เออช่างมันละกันฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะอันนี้นะฆ่าพวกมันก่อน แล้วก็ผมมี map map หนึ่งมาแนะนำท่านผู้ชมเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น map วินาศสันตโลเหมือนเดิมเลยนะ เออ โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็จะพาไปดูก็แล้วกัน ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในเมืองหรอกฮะ มันอยู่นอกเมืองนะ ใช่ มันอยู่นอกเมือง แต่ว่าผมมาเริ่มคลิปในเมืองนี่แหละ เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปที่นอกเมืองนั่นแหละ แต่ก็แบบโอ้โห เห็นเห็น loot drop มัน drop พอดีท่านผู้ชม เออ ผมก็เลยแบบ เออ โอเค เปิดคลิปตรงนี้ก็ได้ฮะ อะไรแบบเนี้ย เออ โอเค มาได้กี่ชิ้น อ่า ตัวนี้ได้มาสี่ชิ้นนะฮะ ก็ของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว มันเวลาได้ของอะไรมาเนี่ยมันก็จะได้ item ที่แบบ ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะท่านผู้ชมเนาะ เออ โอเค ไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในนั้นเลยด้วยกันนะ ไปดูใน map วินาศสันตโลนะครับผม เออ เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อน มากับผมสักสองสามคนก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ อย่างน้อยก็แบบเออ มีเพื่อนร่วมทางนะ เออ โอเค ไหนว่าแต่มันอยู่ข้างบนสะพานหรือว่า ตามถนน น่าจะตามถนนนะใช่ไหมเออ นี่ไง เฮ้ย ซอมบี้วิ่งด้วยว่ะท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะมีซอมบี้วิ่งด้วย แล้วก็ดูเหมือนจะ อ๋อ นึกว่านึกว่ามันไม่มีปืนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนคนนี้มันถือปืน อันนี้เอาเอาอ๋อ มันเอาไม่ได้แล้วท่านผู้ชมได้ไหม อ๋อ เพื่อนเต็ม เอาแย่ละ มันเต็มท่านผู้ชม แล้วคือดูจาก minimap อะ ทำไมมันไม่อยู่ที่เดียวกันวะเนี่ย <laughs> เออ นู่น บางคนก็อยู่นี่ ข้างบน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมจะ ผมจะต้องไปกำจัดมันทีละคนนะผมว่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มีมี weapon drop มาวะ เออ เดี๋ยวไปเอาก่อนก็ได้ฮะ เผื่อเราไปช่วยเพื่อนผู้เหลือผู้ผู้รอดชีวิตมาแล้วเราก็สามารถให้ปืนมันได้นะเอาแล้วกูจะไปไหนอะไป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 ทางนี้ฮะ ไปทางนี้ เดี๋ยวผมจะปิดเป็นไฟนะท่านผู้ชมนะ ผมจะปิดไฟในเมืองไว้นะ อ่า เพื่อความสมจริงในการเล่น mod ซอมบี้เนาะ โอเค มันจะค่อนข้างที่จะดูโอเคมากกว่านะ เออ ถ้ามืดก็มืดเลยนะท่านผู้ชม แต่ผมก็จะไม่เล่นแบบมืดจนถึงเช้าหรอก มันจะมองไม่เห็นนะ <laughs> เออ แต่ก็เปิดให้มันแบบว่า อย่างน้อยก็แบบให้มันมืดหน่อย ให้มันสมจริงในขึ้นมานิดนึงเนาะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวว่าแต่มี weapon drop อยู่แถวนี้ เดี๋ยวเอาไป weapon drop ก่อนแล้วกัน แล้วผมก็จะไปเคลียร์พวกรอดชีวิต ผู้รอดชีวิตที่แบบว่ามันขึ้นรถกับเราไม่ได้นะ แต่ถ้าอ๋อนี่ไง แต่ถ้าพวกไหนมันขึ้นได้ผมก็จะไม่เคลียร์นะ โอเค ดูเหมือนว่าจะเห็นแล้วฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงผม เอ้ย มันอยู่ใกล้พยาบาล โรงพยาบาลด้วยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เรามีปืนอะไรที่สามารถยิงมันได้ด้วย มี shotgun สองอันนะฮะ แล้วก็ปืนมี เอ เค ด้วย โอเค งั้นเอา เอ เค เป่าหัวมันเลยแล้วกันนะ โอเค นี่ยิงหัวไปฮะ ยิงหัวไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทว่าลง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  เดี๋ยวมันก็โดนยิงใช่ไหม มันจะได้ยินเสียงซอมบี้วิ่งด้วย นี่ไงมาละอีเจ๊อีเจ๊มันวิ่งมาละ อะไรเจ๊ห้ามมา เจ๊ออกไป อย่าเข้ามา ตรงไหนอีก ตรงไหนอีกฮะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ อ๋อนี่ไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอบลงหมอบลงเดี๋ยวตายหาฮะเอาได้ไง โอเคยิงไปก่อนฮะ เออดูเหมือนมันจะอ๋อมันจะมีตัวที่มันยังไม่ตายฮะโอเคเดี๋ยวยิงมันล้มไปก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงกูกดที่อะไรวะเนี่ยอ้าวทำไมค้างวะอ๋อนี่ไงมาแล้วโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแย่ละท่านผู้ชมแย่ละแย่ละ โอ้โหตายเลยไอ้เชี่ย โอ้โหนี่ไงมัน warp มาแล้วท่านผู้ชม <laughs> เออพอเราตายมันก็ warp มาเลยไงมันมาหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยมันยังมีตัวที่ยังไม่มานี่หว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ เออเดี๋ยว มีมีแค่ตัวเดียวฮะที่ไอ้สองตัวอยู่บ้านเรา เออก็ดีเหมือนกันฮะ พวกนี้อ๋อพวกนี้เป็นพวกที่มันสามารถคุยได้โอเคก็ถือว่าดีเราก็จะไม่ได้ฆ่ามันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมผมจะต้องเคลียร์ซอมบี้พวกนี้ก่อนโอ้โหไม่มีเอ้ย molotov เราก็มีนี่หว่าใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะฆ่าเพื่อนกูเดี๋ยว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 เฮ้ยเพื่อนก็ยิงมันดิวะเพื่อนยิงมันยิงยิง เออยิงไป ซอมบี้เยอะเกินในชิบหาย แต่พวกนี้ผมจะต้องไปเอา weapon drop ตรงนี้คือดีนะเราเกิดอยู่ใกล้ๆกับ weapon drop ท่านผู้ชม ยังไง โอเค เรายิงมันไม่ได้นะเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะโอเคยิงไปก่อนเลยแล้วกัน ไหน ข้างหลังมีไหมตรงนี้มีหนึ่งตัวเดี๋ยวมันจะวิ่งมาหาเราฮะเราก็จำกัดมันไปก่อนเลย โอเคดูเหมือนว่ามันจะเหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมแถวนั้นนั่นไงโอเคยิงไปเลยฮะยิงไปสวยไป สวยๆไปเลยฮะเดี๋ยวพวกนี้ก็เคลียร์ไปก่อนโอเคเคลียร์ไป มาเลยน้อง ไปฮะเดี๋ยวไปเอา weapon drop ก่อน แล้วก็ดูเหมือนจะระเบิดแล้วฮะรีบไปเลย เดี๋ยวพวกนี้เก็บปืนมาเก็บปืนมาเก็บมาให้หมดได้อะไรมาบ้างสี่ชิ้นนะฮะได้เป็น sticky bomb นะ แล้วก็เป็นปืนเอเลี่ยน <laughs> ผมชอบเรียกปืนเอเลี่ยนนะดูดูแบบดูเวลาการยิงนะนี่เห็นไหมมันเป็นแบบมันดูเหมือนปืนเอเลี่ยนดีฮะ เออโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง มันยังมี เอ็น พี ซี ที่มากับเราไม่ได้ใช่ไหมก็คือน่าจะอยู่ข้างในนี้เราก็จะฆ่าทิ้งนะตัวไหนที่มันมากับเราไม่ได้เราก็จะฆ่านะเพราะว่ามันจะเป็นมันจะเปลืองพื้นที่อะท่านผู้ชมเราจะไม่ไปเราจะไปรับพวกผู้รอดชีวิตคนอื่นไม่ได้นะผมก็เลยจะต้องแบบเช่นพวกนี้ผมก็จะใช้ sticky bomb เลยนะปุ้มโอเค ตายฮะ อย่างเช่นแบบนี้ก็อันนี้เรามันสามารถคุยได้ไหม คุยได้แต่มันไม่มากับเรา โอเคเดี๋ยวเราจะเอาประมาณนี้ก็พอนะแล้วก็ตัวนี้ก็ฆ่าแม่งเลยฮะ ไปเพื่อนอ้าวแล้วกูโยนใส่ใครวะเนี่ย เออตุ้มโอเคไปเก็บปืนมาฮะโอเคในเมื่อเรามีเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู map วินาศสันตโลของเราดีกว่า แล้วดูเหมือนโจรจะมาด้วยหรือเปล่ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ใกล้เราเลยนี่หว่าท่านผู้ชม เออโอเคก็ดีเหมือนกันฮะช่างมันแล้วกันไปเราไปดีกว่า loot drop มาผมจะไม่เอานะเพราะว่าของเราก็ค่อนข้างที่จะ full แล้วท่านผู้ชมผมก็จะไม่เอาโอเคเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ map ตัวนั้นเลยดีกว่านะฮะไปกับรถตำรวจตัวนี้แหละซึ่ง map ที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้เลยนะ นี่มันก็ค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะท่านผู้ชมโอเคเราจะ mark มาถึงประมาณตรงนี้แล้วเราก็โหระยะทางสี่กิโลเมตรเลยใช่ไหม ขี่ผ่านกับพวกโจรฮะ ขี่ผ่านกับพวกโจรเดี๋ยวขอจัดการมันก่อนละกันนะ มันจะอยู่น่าจะอยู่ในแถวซอยนี่แหละฮะเราจะขี่เข้าไป เพราะว่าแบบในเมื่อเราผ่านมาผ่านมาเห็นมันแล้วใช่ไหม เราก็ต้องจัดการมันฮะนี่ไง โอ้โหมึงอยู่นี่เลยเหรอนี่กูเด็ดเอ้ยใช้ใช้ใช้ sticky bomb นะฮะตุ้ม รถหายเลยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เหี้ยรถหายเลยอะไรวะ โอ้โห โคตรเอาฮะท่านผู้ชม ระเบิดทีแม่งรถหายเลยชิบหายไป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 ครั้งนี้ไปจริงๆแล้วโอเคตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วตรงนั้นฮะเห็นไหมต้นไม้เยอะๆอ่ะ เออซึ่งที่ผมลงมาแล้วแล้วผมลองสำรวจดูแล้วเนี่ย มันมันมันเหมือนมันไม่เหมือนใน map วินาศสันตโลเลยนะคือซึ่งแบบเหมือนมันแค่เพิ่มต้นไม้เข้ามาเฉยๆท่านผู้ชมเออเข้าใจ get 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 อารมณ์นั้นไหม เนี่ย แบบเหมือนมันเพิ่มแค่ต้นไม้มาแล้วก็เอ้ยอะไรเนี่ยใครทำอะไรกันเนี่ย ใครไล่ล่ากันวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มึงยังมีอารมณ์มาไล่ล่ากันอยู่เหรอ ในสถานการณ์แบบเนี้ยอยู่ไหน นี่ไงฮะอ๋อตำรวจตำรวจไล่ล่าโจรโอเคคุณตำรวจเดี๋ยวผมช่วยฮะ เดี๋ยวผมช่วยล่าแม่งเลยแถมยิงด้วยฮะอ่ะกิ้งไปละกิ้งลงไปละกิ้งลงไปละ <laughs> เออนี่ช่วยนี่แล้วก็ sticky bomb เบิ้ม จบไหม <laughs> ไอ้เหี้ยคุณตำรวจหายเลยใช่ไหมเออโอเคอ๋อมันเป็นตรงไดโนเสาร์ใช่ไหมเนี่ย เออน่าจะเป็นตัวไดโนเสาร์นี่หว่าเออนี่แหละก็สำหรับ map วินาศสันตโลก็ประมาณนี้แหละผมดูว่ามันไม่เหมือนนะท่านผู้ชม เหมือนมันแค่เพิ่มต้นไม้แบบเพิ่มตกแต่งไม้เฉยฮะให้แบบมันดูต้นไม้มันเยอะขึ้นเฉยๆเท่าที่ผมดูมานะ แต่มันก็แบบไม่มีอะไรแบบอันนี้มากมายหรอกฮะ นี่เพิ่มขึ้นเพิ่มแค่ต้นไม้เพิ่มเพิ่มแค่ต้นไม้ขึ้นมาแต่ก็ยาวอยู่นะระยะทางก็ยาวอยู่นะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ระยะทางก็ถือว่าใช้ได้อยู่ยาวมากๆเลยฮะ เห็นไหมโอ้โห ถือว่ายาวมากเลยฮะจริงๆแล้วนะที่ผมมาสำรวจอะผมมาสำรวจแบบไม่ไกลมากนะ เออจริงๆไม่ไกลขนาดนี้ อันนี้โรงงานอะไรวะเนี่ย น่าจะโรงงานน้ำมันนะผมว่าเออโรงงานแก๊สโรงงานน้ำมันอะไร เนี่ยคือมันไกลมากๆเลยนะผู้ชมอ่ะจนสุดทางตรงนี้ใช่ไหม เออสุดทางตรงนี้ ซึ่งมันไม่เหมือน <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ map วินาศสันตโลอะเออจริงๆเหมือนมัน map อะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> เออ โอเคก็นะครับผมใน part ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะหาบ้านใช่ไหมเออผมว่าผมจะหาบ้านแต่ผมคิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ยังหาไม่ได้นะผู้ชมซึ่งผมไปหาในนอกรอบแล้วแล้วก็ไปเก็บของในนอกนอกรอบมาก็ ตอนนอกรอบอะเก็บของมาเต็มแล้วแต่ผมก็ได้ไป craft กระสุนแล้วก็ไป craft เป็นอาหาร craft เป็น bandage อะไรต่างๆเนี่ยก็ มันก็หายไปก็ถือว่าเราจะต้องหาใหม่แล้วก็พื้นที่บ้านเนี่ยก็ยังหาไม่ได้นะผมอยากได้พื้นที่บ้านที่แบบว่ามันเป็นโล่งๆอะท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนงั้นส่วนเรื่องบ้านเนี่ยผมคิดว่าเราจะค่อยๆหาไปก็แล้วกันนะถ้าเกิดเห็นเนี่ยเราก็จะค่อยมาสร้างกันนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดยังไม่เห็นเนี่ยเราก็จะเล่นๆไปก่อนเนาะเออเพราะว่ามัน ไม่แน่ใจว่าจะไปหาที่ไหนอ่ะท่านผู้ชมจริงๆฮะ เออโอเค loot drop ขึ้นมาแล้ว โอเค อืมแถวนี้ตรงนี้ดีไหมมันก็เป็นพื้นที่โล่งเหมือนกันนะ เนี่ยตรงเนี้ย
You old trifling motherfucker.
แต่มันก็แบบ มีบ้านคนตรงเนี้ยมันเป็นปั๊มน้ำมันนะ คือผมอยากได้แบบเป็นพื้นที่โล่งเลยอ่ะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปหา loot drop ก่อนแล้วกันนะ loot drop มันก็อยู่ข้างหน้านี่นะฮะ นี่ผ่านจากพื้นที่นี้ลงไปเนี่ยก็เจอแล้วนะ โอเคมาละ ฮัลโหล ว่าไงนี่ไงมาแล้วฮะ เพื่อนเราจะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เราจะไม่เข้าไปนะเข้าไปเดี๋ยวแตกฮะเออโอเคนั่งลงเพื่อนคนนั้นไม่ต้องลงมาหรอกเดี๋ยวจะใช้เป็น sniper นี่แหละฮะ เฮ้ยเพื่อนออกดิ หลบดิกูจะยิงมันเนี่ย โป้งเข้าให้ฮะแล้วก็โป้งเข้าให้โอเคมีกี่ตัวกัน ก็มีไม่เยอะนะ นี่ นี่มีคน sniper แล้วก็ยิงไปก่อนเลยฮะ คน sniper ไม่ตายก็ซ้ำไปเลยเออเพื่อนผมไม่ต้องทำงานเลยเลยฮะ ผมผมเก็บเรียบอะบอกเลย <laughs> เออผมเก็บเรียบเลยฮะโอเคแล้วก็ไปเก็บปืนมาฮะ ดูนะ loot drop เนี่ยผมว่ามันจะให้น้อยนะเพราะว่าของเรามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วในตัวเราอะ เออโอเค ไหนมาเก็บของดิ ได้เป็น sniper มาด้วยแล้วก็อะไร แล้วของพวกนี้ล่ะนี่ไงปืนตรงนี้ ได้อะไรมาก็ได้เป็น อืม ดูเหมือนจะได้ปืนเพิ่มมาหนึ่งปืนนะตัวนี้ แล้วของได้เท่าไหร่ได้สองชิ้นเห็นไหมมันก็เริ่มได้น้อยแล้วท่านผู้ชม นี่แต่ว่า ผลจากศพพวกศพทหารพวกศพซอมบี้เนี่ยคือมันได้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมมันได้เยอะได้เยอะกว่าพวกอัน loot drop ที่แบบ มันให้ของมา <laughs> มันได้เยอะมากบางทีก็หกเจ็ดอันเลยท่านผู้ชมบางคนก็ไม่มีก็อย่างเช่นตัวเนี้ยเออมึงกากมาก มึงมายังไงมึงไม่เอาของมาด้วยวะ <laughs> เออโอเค ว่าแต่ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยมันมีซากเครื่องบินด้วยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เฮ้บ weapon drop มาฮะอือหือ กูกำลังจะไปดูเลยชิบหาย เดี๋ยวเราแวะไปดูแป๊บนึงแล้วก็จะไปหา weapon drop นะอยู่ใกล้ๆบ้านของเทเวอร์เลย เออ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะแบ่งปืนให้พวก เอ ไอ หน่อยนะเพราะว่า มันใช้ปืนปืนพกอ่ะผมอยากให้มันใช้ปืนกลนะ เออปืนพกมันกระจอกเกินไปฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ยพื้นที่อะไรวะเนี่ย อืมดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นที่ เก็บซากเครื่องบินนะตรงนี้ เออเสียวเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ weapon drop ดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันฮะเวลามันจะหมดแล้ว ก็ลองขี่อ้อมดูแล้วไม่มีอะไรฮะมันก็เป็นที่เก็บซากเครื่องบินปกติทั่วไปนั่นแหละฮะ โอเค ไปฮะเดี๋ยวเราจะฟาร์มปืนดีกว่าปืนที่บ้านเราก็มีเกือบจะสองร้อยกว่ากระบอกแล้วท่านผู้ชม ฟาร์มแล้วฟาร์มอีกนะท่านผู้ชมสำหรับปืนเนี่ยไม่ชิบหาย โอเคเข้ามาในพื้นที่มันก่อนเฮ้ยผู้รอดชีวิตเกิดว่ะ แต่เกิดก็ทำไมอ่ะมันไม่มีที่นั่งแล้วอ่ะ <laughs> เออ โอเค มาละ นี่ไงมาแล้วเพื่อนผมจะตายหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าถ้าไปเกิดอย่างนั้นตายแน่นอนนะ มีอะไรเนี่ยมี sniper อยู่สี่กระบอกไม่ใช่มีกระสุนอยู่สี่นัดฮะ เด็ดหัวไปเลย แล้วก็เด็ดหัวไปเลยฮะอู้เพื่อนเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง โอ้โหเพื่อนกูไปยืนแบบนั้นจะไม่โดนยิงได้ไงวะยิงไปฮะไม่โดนอีก ยิงไปฮะโอเค มี bandage ไหม bandage มีอยู่ฮะ มีสาม bandage โอเค เติมมาฮะ แล้วก็ยิงไปฮะ ยิงไปก่อน ยิงให้มันล้มก่อนฮะ เดี๋ยวมันจะยิงเราได้นะ โอเค พยายามยิงมันล้มไปก่อน หมดหรือยัง อืม น่าจะหมดแล้วนะฮะ โอเค ขึ้นรถ เพื่อนเราตายหนึ่งคนนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเหลืออีกก็ได้นะ เพราะว่าพวก เอ ไอ มันก็เกิดได้เรื่อยๆนะ อย่างที่ผมว่าอย่าดราม่ากันนะฮะ ว่าอย่าไม่ไม่ช่วยพวก เอ ไอ อะไรยังไงนะฮะ เพราะว่าเห็นไหมมันเกิดได้เรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม เออ ไม่ต้องดราม่ากัน โอเค ไหนได้อาวุธมากี่ชิ้นบ้างมาดูสิ ได้มาห้าชิ้นนะ โอเค ก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเค สะสมของไว้ฮะ สะสมปืนไว้เดี๋ยวเราไปเก็บในที่ อันนี้ผมผมแล้วกัน โอเค รถพวกนี้จะไม่เอานะ เพราะว่ามัน มันสูงฮะ เวลาเรา cover หรือยังไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผม cover ถ้าเกิดผม cover อย่างนี้นะ เห็นไหมมันก็สามารถยิงลงข้างล่างได้ฮะ เราก็สามารถโดนยิงได้นะผู้ชม เออเนี่ยสาเหตุที่ผมไม่อยากเอานะ โอเค ได้เป็น shotgun มานะ แล้วก็เป็นปืนพก แล้วก็เป็นปืนพวก Assault นะ แล้วก็เป็น snipe ไม่ได้นะ แล้วก็เป็น เอส เอ็ม จี นะ Assault เอส เอ็ม จี โอเค แล้วโอ้โห แล้วก็เป็นได้พวกอันนี้มาด้วยเนี่ย ได้มาเยอะเลยนะผู้ชม เออ โอเค อ้าวทำไมมันตายไปแล้วทำไมใน map มันยังขึ้นอยู่วะ แล้วก็ loot drop มาด้วย รู้สึกว่ามันจะเกิดบ่อยมากนะผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อนสักหนึ่งคนนะ เพราะว่าเราต้องการอีกหนึ่งคนนะ ดูเหมือนว่าเราจะมีปืนตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะให้มันนะ พวกผู้รอดชีวิตสักหนึ่งคน เอาเป็นอีเจนี่เลยแล้วกัน เอาอาวุธมาฮะ แล้วก็ผมจะให้เป็นปืนตัวนี้มันแทนนะ นี่ เพราะว่าพวก เอ็น พี ซี เนี่ย มันไม่มีกระสุนหมดฮะ ผมบอกเลย มันยิงได้เรื่อยๆอ่ะ ถึงเราให้มันไปกระสุนมันจะศูนย์ใช่ไหม แต่พอมันไปยิงจริงอ่ะมันก็ยิงได้เรื่อยๆฮะ ความสามารถพิเศษของมันนะผู้ชม พวก เอ่อ เอ็น พี ซี เนี่ย โอเค ไปฮะ ไป loot drop เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะ หวังว่าอีเจมันจะไม่ตายก่อนเพื่อนแล้วกันนะ <laughs> เออ เพิ่งให้ปืนไปใช่ไหม มันเกิดอยู่ใกล้กับร้านขายวัสดุก่อสร้างเลยนี่หว่าท่านผู้ชม นี่ไง เจ๋วเลยฮะ ไหนเจ๊คนนั้นอยู่ไหน มันนั่งฝั่งไหน เออดูเหมือนจะนั่งฝั่งนี้นะฮะ โอเค ยิงไปเลยฮะ นี่ โดน โดนไปเลยฮะ เออ เดี๋ยวโดนยิง เดี๋ยวโดนยิง โดนไปเลยฮะ อู้ ปืนพกตัวนี้แรงมากครับผู้ชม น่าจะ โอ้โห ถ้าโดนจังๆก็นัดเดียวเลยนะท่านผู้ชม อุ้ย เดี๋ยวมึงโดนยิง โดนยิงฮะ เดี๋ยวตายหา เดี๋ยวตายหา bandage ด่วน bandage bandage ฮะ bandage โอเค ไปถอยไปฮะ แล้วก็ยิงหัวเลยฮะ เต็มเต็ม แล้วก็เต็มเต็มฮะ ไหนอีกหนึ่งตัว หมดยัง โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ โอ้โห easy มากท่านผู้ชม ไม่ต้องมีรถหุ้มเกราะเราก็สามารถแบบมาจัดการพวกมันได้ง่ายมากเลย เออ นี่ไงแปดชิ้นแล้ว ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ ก็ผม craft bandage ไปค่อนข้างที่จะเยอะไงท่านผู้ชม มันเลยให้มาเยอะ เออ โอเค ปืนพกตัวนี้แรงมาก นี่ แรงมากท่านผู้ชม ถ้าไม่โดนหัวก็ถ้าโดนจุดสำคัญจริงๆอ่ะก็นัดเดียวแตกอ่ะท่านผู้ชมผมบอกเลย เออ โอเค ไปฮะนี่เจ๊ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบฉายแสงเลยท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้ใช้ปืนที่ให้ไปเลยชิบหายเอาแวะร้านสะดวกซื้อก่อนนะท่านผู้ชมผมจะไปปล้นเอาอาหารนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่นี่ใช่ไหมแถวนี้มีร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ที่สุดหรือเปล่าเท่าที่มีก็แถวบ้านเทเวอร์นะ เออไปเดี๋ยวเราจะ ไปหาอะไรกินหน่อยนิดนึงเออพูดถึงเรื่องกินชิบหายไม่ได้มองเลยเดี๋ยวแป๊บนึงกินก่อนแล้วกันโอเคน้ำโอเคแล้วก็กินอาหารเป็นอาหารกระป๋องนะอาหารกระป๋องแล้วก็มีเยอะอยู่นะท่านผู้ชม โอเคทำไมขี่ไม่ได้อ๋อถ้าเกิดเมถ้าเกิดเรากดเมนูตัวนั้นในการขึ้นแล้วก็ขึ้นรถด้วยอ่ะมันจะบังคับรถไม่ได้นะมันจะแบบเฮ้ยแป๊บนึงนี่ไงร้านสะดวกซื้อใกล้ๆเอ้าทำไมผมไม่เห็นวะ นี่ไงเราจะไปทำไมให้มันไกลฮะ นี่เลย ที่ปั๊มน้ำมันเลยนี่หว่ามันก็คล้ายๆเซเว่นนั่นแหละท่านผู้ชมแบบเนี้ย เออมันเป็นยี่มันเป็นสองสี่เจ็ดนะอ่าเดี๋ยวเรามาปล้นหน่อยซะละกันจริงๆแล้วมันปล้นมันก็ไม่ได้อะไรหรอกท่านผู้ชมแบบเราทำให้มันแบบ เหมือนแบบเราเอาชีวิตรอดจริงๆนะท่านผู้ชมแบบมาปล้นของข้างในร้านอะไรแบบเนี้ยเออโอเคปล้นได้ไหมนี่ไงปล้นได้ฮะ เอาขนมไปฮะ แล้วทำไมในเกม GTA V Mod Zombie เนี่ย ทำไมในร้านสะดวกซื้อมันไม่มีใครตายในนี้เลยวะ <laughs> ปกติแล้วเนี่ยตามหนังเนี่ยหรือว่าแบบเท่าที่เราดูหนังมาเนี่ย คือในร้านสะดวกซื้อเนี่ยคือซอมบี้มันจะเยอะมากเลยนะ เออโอเคตรงนี้มีไหม แล้วก็ข้างหลังล่ะไปดูข้างหลังสิ ข้างหลังมีอะไรไหม ข้างหลังไม่มีอะไรนะฮะโอเค ไปเดี๋ยวเราจะออกไปดีกว่า เมื่อกี้มี loot drop มาใช่ไหม ไปเอาฮะ เราห้ามพลาดเลยผมบอกเลยว่าเราห้ามพลาดนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งสำคัญอ้าวจุดตรงที่เพื่อนเราตายนี่หว่า โอเคมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาปืน นี่ยิงเลยแล้วกันโอ้โห มาถึงมือนี่เลยเหรอเดี๋ยวเราให้เจมันใช้ปืนหน่อยนี้หน่อยก็ได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันใช้ยังไงนะฮะเฮ้ยเพื่อนโดนยิงเจ๊ยิงมาดิเจ๊ ยิงยิงมันเอออ้าว เดี๋ยว <laughs> อีเจ๊กูตาย เฮ้ยเจ๊ เจ๊ยังไม่ทำอะไรเลยนะ โอ้โห ตายละปืนปืนที่ผมให้ไป มันคือยังไง ยังไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยท่านผู้ชมตายละเจ๊ผม โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการเองฮะเดี๋ยวผมชำระล้างแค้นให้ละกันยิงไม่โดนอีกก็ชิบหาย มาเข้ามาใกล้ๆก็ตายดิครับปืนแรงนะ นี่หนึ่งตัวฮะ สอยหัวไปเต็มๆโป้งเข้าให้ฮะ หมดไหม หมดไหมคิดว่าน่าจะหมดนะฮะโอเคแล้วก็มีโจรด้วยฮะอยู่ตรงข้ามเรา โอเคเดี๋ยวผมไปนะเดี๋ยวเอา loot drop ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เพื่อนก็ตายหมดโอ้ เวรละ สรุปกูไม่มีใครเลยฮะ <laughs> เออเนี่ยเอาเพื่อนมามันก็แบบเหมือนไม่เอามานะผู้ชมมันตายง่าย ฮะอย่าว่าไม่ได้ item item ไม่มีเหรอ อย่าว่าเถอะทำไมมันไม่ขึ้นบอกวะว่ามันมี item หรือเปล่า โอเคช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปหาโจรดีกว่าฮะโอเคแวะรับก่อนสักนิดนึงฮะพอดีมันอยู่ใกล้ๆด้วย Weapon drop เกิดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าคลิปนี้ พวก airdrop มันจะเกิดเยอะมากท่านผู้ชมบ่อยด้วยฮะ บ่อยจริงๆฮะมันอยู่ตรงไหนเอออยู่ใกล้กับพวกโจรเลยแล้วกันเดี๋ยวไปเอา weapon drop ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า อยากได้อาวุธฮะอยากได้อาวุธเราจะสะสมอาวุธไว้เยอะๆนะท่านผู้ชมเราจะไม่ขาดแคลนอาวุธแน่นอนฮะมาแล้ว ยิงเลยแล้วกันไหมยิงเลยแล้วกันยิงเลยเปิดก่อนได้เปรียบฮะเปิดก่อนได้เปรียบฮะเปิดเปิดก่อนได้ปูดอ่ะเปิดก่อนเปิดเปิดก่อนได้ปูดอ่ะเปิดก่อนได้ปูดอ่ะเอาดิเอาดิ โอ้โหหมดเลยฮะ <laughs> โอ้โหนอนกองกันเต็มเลยท่านผู้ชม เออบอกแล้วอย่าให้เทเวอร์มาฮะ ที่ไหนมีเทเวอร์ที่นั่นชิบหายฮะผมบอกเลย เออบอกตรงๆเลยฮะแล้วก็มีกับพวกเพื่อนแกด้วยนะเออโอเคเดี๋ยวเก็บมาก่อน พวกนี้เก็บมาฮะพวกของเก็บมาโอเคอาวุธได้มาห้าชิ้นนะฮะว้าวได้อะไรมาเนี่ยโอ้โหปืน Gatling ท่านผู้ชมโอเค ให้ลุงแกถือเลยแล้วกันนะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง give weapon take weapon เก็บมาไม่ได้โอเคเปลี่ยนปืนกันโอเคให้แกถือเป็นปืนตัวนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> โอเคไปขึ้นฮะลุง ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เออมาขึ้นดีลุงโอเคนั่งตรงนี้แหละแล้วก็อีเจนี้เดี๋ยวเราจะไปหาพวกโจรดีกว่านะฮะแล้วก็เราจะปล่อยให้พวก เอ็น พี ซี ของเรายิงมันเลยนะฮะให้ลุงแกใช้ปืน Gatling ใส่เลยเออโอ้ว่ามันขี่รถ ตำรวจเหมือนกันเลยท่านผู้ชมโอเคตำรวจเจอตำรวจฮะแล้วก็โจรเจอโจรฮะบอกเลยว่า โจรสองโจรสองคนเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปฮะ มาดิ ลุง จัดการมันลุง ลงเลยลุงลุยเลยลุงเอ้าเฮ้ยลุงกูเอ้าชิบหายละ <laughs> เอ้า ลุงเอ้าลุงกูตาย เพื่อนตายไหมล่ะนะ เฮ้ยเหลือเหลือเหลืออีเจ๊ผมไม่ได้เอามันลงมานี่หว่าเฮ้ยเจ๊เจ๊เอามันดิ เจ๊อ่ะเปลี่ยนกันเจ๊เอาเลยเอ้าเอ้า โอ้โหเพื่อนแต่ละคน ไอชิบหาย ทำไมมันตายกันเร็วจังวะ <laughs> โอ้โหไอชิบหายเอ้ย เอ้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโอ้โหตายละ ลุงกูไม่ได้เฉิดฉายเลยชิบหายเลยตายหมดเลยฮะ ในที่สุดก็เหลือผมคนเดียว <laughs> โอ้โหอะไรวะ สรุป กูไม่น่าเอาแม่งมาด้วยเลยไอ้ชิบหาย มาแบบก็อย่างที่บอกอะอย่างเหมือนเหมือนผมมาคนเดียวอะเอาง่ายๆถ้าเกิดเอาพวก ไอ้ผู้รอดชีวิตมาด้วยอะมันตายง่ายมากนะท่านผู้ชม คือเอาง่ายๆเราต้องมีพื้นที่ให้มัน cover ด้วยเออ แต่ก็เราไม่มีไงท่านผู้ชมทำไงได้มันเป็นพื้นที่โล่งนะฮะ ดูเหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้กี่โมง ตอนนี้หกโมง แต่ดูเหมือนฝนจะตกเลยฮะ โอเคเดี๋ยวใส่เกราะก่อน ขออนุญาตใส่เกราะหน่อยละกันโอเค อ้าวยางแตกอีกไอชิบหาย คงจะต้องได้เปลี่ยนรถแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ยางแตกฮะ ถ้าเกิดไม่อยากเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องขี่กลับบ้านแล้วก็ save มันถึงจะกลับมารถคงสภาพเดิมนะ เออ ผมว่าคงต้องต้องได้เปลี่ยนแล้วแหละรถอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเอาก็ได้เพราะว่ามันก็ยัง save เหมือนเดิมนะสำหรับรถตัวนี้ เออโอเค ไหนมีอีกไหม weapon drop สัก weapon drop หนึ่ง มีหรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเท้าเอาดีไหมผมว่าขี่รถหาก่อนก็ได้โอ้นี่ไงนี่ไงรถคันนี้ก็ได้ฮะถึงจะนั่งสองคนแต่มันก็เร็วดีฮะโอเคเราจะจอดไว้ตรงบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้นะฮะเราจอดไว้นี่แหละโอเคเอาเข้าข้างในดีๆฮะแล้วก็จอดไว้นี่แหละถ้าเกิดผมขยันหรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาเอามันก็ได้นะฮะถ้าเข้าเกมมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวมันก็คงสภาพเดิมฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาซ่อมรถตัวนี้ก่อนก็ได้เอาเอารถคันไหนดีรถคันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วรถคันนี้ล่ะรถคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะนั่งได้สองคนเอาเป็นคันนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวซ่อมแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเทเวอร์มันจะต้องวิ่งหนีอีกครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหี้ยอะไร <laughs> แต่มันชอบวิ่งหนีเหมือนมันกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะท่านผู้ชมเฮ้ยหายดิเทเวอร์เออโอเคแล้วตอนนี้ก็เป็นคืนซอมบี้โหดด้วยนะท่านผู้ชมแถมหมอกลงด้วยฮะไอชิบหายแล้วก็มี weapon drop หรือ loot drop วะดูไม่ทันฮะไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ข้างหลังเราเลยนี่หว่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปช่วยเอ่อไม่ไม่ได้ไปช่วยสิไปเอา loot drop เสร็จแล้วผมจะไปช่วยผู้รอดชีวิตสักหนึ่งคนแล้วก็จะกลับบ้านนะท่านผู้ชมนะเออน่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวเราไปยิง airdrop ก่อนผมไม่แน่ใจว่าเป็น loot drop หรือว่า weapon drop วะอ่านไม่ทันฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น loot drop มั้งนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮะคันนี้เร็วด้วยนะฮะเร็วมากเร็วมากโอเคดีเลยฮะไปใกล้ถึงละเดี๋ยวผมจะฉายเดี่ยวเลยแล้วกันฮะจริงๆเราไม่มีเพื่อนเราก็เอาได้นะจริงๆซึ่งเอามันมาให้มันเป็นภาระเฉยๆ <laughs> เออโอเคเข้ามาละว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงมาแล้วโอเคลงจากรถฮะแล้วก็เราย่องไปได้ป่าวะแป๊บนึงนะลองดูฮะเออเออโอ้โหโอเคท่านผู้ชม <laughs> กูยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมตามนั้นฮะจบ